もしもし。
สวัสดีค่ะ Parian วันนี้นะคะจะพาไปดูวิธีการถาม ตอบ แล้วก็การให้คำแนะนำในรูปแบบภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอาการความเจ็บป่วยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีการเจ็บป่วยกันเกิดขึ้นใช่ไหมทีนี้เราจะสามารถถามแล้วก็ตอบรวมไปถึงให้คำแนะนำในรูปแบบของภาษาอังกฤษยังไง Parian วันนี้ครูจะพาไปดูนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมารู้คำศัพท์เบื้องต้นนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับการถามตอบในเรื่องของอาการ อ่าครูขออนุญาตนะคะ ยกตัวอย่างคำศัพท์เนี่ยมาจากหนังสือ Smile ของป ห้า ค่ะ คำแรกนะคะ do exercise do exercise แปลว่าออกกำลังกาย คำที่สอง take a shower take a shower แปลว่าอาบน้ำ คำที่สาม clean teeth clean teeth แปลว่า แปรงฟัน คำที่สี่ headache headache แปลว่า ปวดหัว หรือว่าปวดศีรษะค่ะ คำที่ห้า toothache toothache แปลว่า ปวดฟัน คำที่หก stomach ache stomach ache แปลว่า ปวดท้อง คำที่เจ็ด sore throat sore throat แปลว่า เจ็บคอ และคำสุดท้าย cold cold แปลว่า ป่วย หรือเป็นไข้ค่ะ ทีนี้การถามอาการนะคะ เราก็จะถามได้อยู่ สอง แบบ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือการถาม what's the matter with what's the matter with ซึ่งการถามแบบนี้นะคะ สามารถใช้ถามอาการความเจ็บป่วย หรือว่าความเป็นไปมาเบื้องต้นได้ แปลว่าเกิดอะไรขึ้นกับนะคะ เราจะพูดว่า what's the matter with แล้วก็ตามด้วยประธานที่อยู่ในรูปแบบของกรรมค่ะ ประธานที่อยู่ในรูปแบบของกรรมนะคะ ก็ได้แก่ me แปลว่าฉันค่ะ you แปลว่าคุณ her แปลว่าเธอ his แปลว่าเขา รวมไปถึงเรายังสามารถใช้ชื่อคนหรือว่าชื่อสัตว์เนี่ยแทนประธานที่อยู่ในรูปแบบของกรรมได้เช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ What's the matter with her? What's the matter with her? แปลว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอ หรือเธอเป็นอะไร What's the matter with you? What's the matter with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ หรือคุณเป็นอะไร คำถามที่สองนะคะ ความหมายใกล้เคียงกันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันพอสมควรเลยก็คือ what's wrong with what's wrong with แล้วก็ตามด้วยประธานที่อยู่ในรูปแบบของกรรมค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ What's wrong with her? What's wrong with her? แปลว่า เธอมีความผิดปกติอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ความหมายค่อนข้างที่จะคล้ายเคียงกับประโยคเมื่อกี้นะคะ หรือ What's wrong with you? What's wrong with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณค่ะ เมื่อมีการถามก็ต้องมีการตอบใช่ไหม การตอบนะคะเราก็จะใช้ประธานที่อยู่ในรูปแบบของผู้กระทำทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็น I you we they he she it หรือประธานที่อยู่ในรูปแบบของชื่อบุคคลหรือชื่อสัตว์ค่ะ ก็จะตามด้วย have หรือ has have หรือ has นะคะสองตัวนี้วิธีการใช้ใช้เหมือน do กับ does เลยค่ะ โดย have h a v e have ตัวนี้จะใช้กับประธานที่เป็น I you we they แล้วก็ประธานที่เป็นเอกพจน์อ่ะพหูพจน์นะคะ ส่วน has h a s has ตัวนี้นะคะ จะใช้กับประธานที่เป็น he she it แล้วก็ประธานที่เป็นเอกพจน์หรือว่าแค่คนคนเดียวค่ะ ตามด้วย a หรือ an ค่ะ a จะใช้นำหน้าคำนามทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ an เนี่ยจะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นอออกเสียงหรือว่าขึ้นต้นด้วย a e I o u แล้วก็ตามด้วยอาการความเจ็บป่วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ I have a headache. I have a headache. I เป็นประธานตามด้วย have ค่ะ ตามด้วย a แล้วก็ตามด้วยอาการความเจ็บป่วย แปลว่า ฉันปวดหัว ตัวอย่างที่สองนะคะ She has a toothache. She has a toothache. She เป็นประธานค่ะ ตามด้วย has ตามด้วย a แล้วก็ตามด้วยอาการ แปลว่า เธอปวดฟันค่ะ เมื่อมันมีอาการถามตอบแล้ว มีการถามเรียบร้อย ตอบเรียบร้อย ก็จะมีการให้คำแนะนำสำหรับคู่สนทนาบางคู่นะคะ ว่าเราควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไร เพื่อให้อาการเจ็บป่วยนั้นดีขึ้นค่ะ โครงสร้างนะคะก็จะเป็นประธานตามด้วย should ตามด้วย verb ตามด้วยกรรม แล้วก็คำขยายอื่นๆ ในประโยคที่ควรจะนะคะ ยกตัวอย่าง You should go to see the doctor. You should go to see the doctor. แปลว่า คุณควรที่จะไปหาหมอนะ หรือ He should do some exercise. He should do some exercise. เขาเนี่ยควรที่จะออกกำลังกายบ้างนะคะ หรืออีกโครงสร้างหนึ่งเป็นโครงสร้างที่บอกว่าไม่ควรนะคะ ก็จะมีประธานตามด้วย shouldn't หรือ should not ได้ทั้งคู่นะคะ ตามด้วย verb กรรม แล้วก็ส่วนขยายอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น You shouldn't eat sweets. You shouldn't eat sweets. แปลว่าคุณไม่ควรที่จะกินลูกอมนะ หรือคุณไม่ควรที่จะกินของหวานจำนวนมากนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ She shouldn't drink cool water. She shouldn't drink cool water. เธอไม่ควรที่จะกินน้ำเย็นค่ะ เธอไม่ควรที่จะกินน้ำเย็น การถามตอบแล้วก็การให้คำแนะนำในรูปแบบของอาการความเจ็บป่วยที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยต้องฝึกใช้บ่อยๆนะคะ ลองไปพูดเล่นๆกับเพื่อน หรือพูดเล่นๆกับพ่อแม่ดูก็ได้ค่ะ เท่านี้ภาษาอังกฤษก็ไม่ยากอีกต่อไปสำหรับคลิปอื่นนะคะ คลิปถัดไปเนี่ยครูจะสอนเรื่องอะไร ก็คอยติดตามกันดีๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ